ศูนย์ G รุ่นพิเศษนะครับ รถใหม่อยู่ล้านกว่านะฮะถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่นะครับ ตัวนี้เราไม่ขายนะครับ เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทหายไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้ นี่เลยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ถือว่าอ่า นะฮะอยู่กับเจ้า Toyota CAMRY นะครับ สองจุดศูนย์ Extremo นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Toyota ชัวร์อุบลราชธานีเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้พิเศษครับวันนี้นี่เลยนะครับ แฟนอ่าเป็นแฟนถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่ามี Camry เข้ามาไหม ราคาไม่แพงมากนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ Camry สองจุดศูนย์ G ตัว Extremo นะครับ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไผ่จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้านะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ โลโก้นะครับ มีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีโลโก้กระจังหน้าโครเมียมโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับ แล้วก็ อ่ะตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ จะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ ลูกค้าไฟลูกแก้วเนี่ยจะให้ความสว่างไสวและให้ความ อ่าเรียกว่าในวิสัยทัศน์ยามค่ำคืนนะครับ ที่สว่างแล้วก็สวยงามนะครับ ตัวนี้พิเศษพิเศษมากเลยนะครับ ตัว Extremo นะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับ จะมีเซ็นเซอร์สองจุด ด้านหน้านะครับของลูกค้านะครับ คือเวลาเวลาเราขับรถในระยะประชิดวัตถุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปจี้ใกล้ๆวัตถุด้านหน้านะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ เตือนบอกด้านอ่า ให้ผู้โดยสารนะครับ ให้คนขับได้รู้ว่าอ่ะมันใกล้ชนแล้วนะ มันใกล้สิ่งกีดขวางแล้วนะครับ แล้วก็มีอ่าไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ให้ไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ เวลาที่ อ่ามีเขาเรียกว่ามีหมอกลงหรือว่าในยามหน้าหนาวนะครับ ฝนตกนะครับ เราก็สามารถเปิดไฟตัดหมอกช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะมาด้านข้างนะครับเออนี่ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับ นี่ ชุดแต่ง Extremo นะครับ รอบคันนะครับ แม็กตัวนี้นะครับแม็กตัวนี้ให้มาเลยนะครับ อ่าสองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นแม็ก อาร์ สิบเจ็ด นะครับ หรือว่าขอบ สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง ยางมิชลินนะครับ ติดรถมาสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ คิ้วนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมรับตั้งแต่กระจังหน้าท้ายถึงไฟท้ายนู่นเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกด้าน อ่า ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ในเปิดในทัศนวิสัยที่ชัดเจนนะครับ และสวยงามนะครับ มือจับเป็นโครเมียมเลยนะครับ ตัวนี้ไล่มานะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียม สีเนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับ ลูกค้าเป็นสีขาวมุกนะครับ เรียกว่า ให้ ความเป็นพรีเมียม ความเป็นผู้นำของ Toyota Camry โดยแท้จริงนะครับ มาไล่มาท้ายเลยนะครับ ท้ายนะครับตัวนี้ก็เขาเรียกว่าให้สปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์นะครับ มาบางไม่ได้ติดแค่สวยเท่านั้นนะครับ คือถามว่ามีประโยชน์อะไรนะครับ เวลารีดลมจากอากาศมานะครับ ใน เวลารถขับเร็วๆนะครับ ตัวเนี้ยมันจะลมมาปะทะท้ายนะครับ ให้ท้ายมันกดลงนะครับ เพื่อให้รถยึดเกาะถนนที่ดีนั่นเองนะครับ เวลาขับขี่เร็วๆนะครับ เวลาขับขี่ทางไกลนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนะครับ ให้ แอล อี ดี มาขนาดใหญ่นะครับ ไฟถอยนะครับ มีเส้นโครเมียมตัดตั้งแต่ด้านท้ายถึงด้านหน้าเลยนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ สัญลักษณ์นะครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ G นะครับ ชัดเจนนะครับ Extremo นะฮะ ตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับเองนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ ตัวนี้ตัวนี้น้อยนี่นะฮะ กล้องสองหลังนะครับ เวลาเราถอยนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์บอกนะครับ มีภาพขึ้นโชว์ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ ไปเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่า มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เรียกว่าตัวนี้ให้ความพรีเมียมนะครับ มาเต็มนะครับ เริ่มตั้งแต่เบาะเลยนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะลูกค้า เดินหน้า เดินหน้า ถอยหลังนะครับ ปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ นี่นะฮะ เอ็นซ้ายเอ็นขวาได้นะครับ แล้วก็ ปรับในระยะ ให้มันนวดหลังเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาครบมาเต็มเลยนะครับ อันนี้มือจับหรือว่าตรงประตูนะครับ จะเป็นลายไม้นะครับ ดูพรีเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับหูกระจกปรับ อันนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ไล่มานะครับ ตัวนี้ เป็นพวงมาลัยนะครับสามก้านหุ้มหนังนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดเพลงรับโทรศัพท์ที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าตัวท็อปนะครับ จะมีเกียร์ paddle shift นะครับ ลูกค้านี่นะครับ เป็นบวกลบนะครับ สามารถ เข้าเกียร์ได้ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีล็อกล็อกความเร็วนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ ลูกค้า เราขับขี่ทางไกลนะครับ เราเมื่อยแล้วล็อกความเร็วได้เลยนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ ออปชั่นเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ จะไม่มี กุญแจหมุนแล้วนะ เป็นกดสตาร์ทนะครับ เป็นกุญแจ start stop กุญแจยังอยู่ในถุงอยู่เลยนะฮะลูกค้านี่นะครับ ก็คือเข้ามาแล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับรถก็จะสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะมีตำแหน่งเซ็นเซอร์บอกนะครับว่าใกล้วัตถุแล้วใกล้รถด้านข้างแล้วนะครับแล้วก็มีโหมด ซี เอส ซี นะครับหรือว่าภาษาบ้านๆเราเรียก เรียกว่าโหมดกันลื่นนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับครับลูกค้าอ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ หัวเกียร์นะครับหรือว่าจะเป็นคอนโซลนะครับตัวนี้จะเป็นลายไม้นะครับให้ความพรีเมียมดูหรูหรานะครับดูเป็นเอกลักษณ์ดูเป็นผู้นำนะครับ พรีเมียมรมดำมาเลยนะครับสีสันสวยงามนะครับแล้วก็รับกับ กระจังหน้านะครับตรงคอนโซลหน้าผู้หญิงนะครับคอนโซลหน้าก็เป็นลายไม้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวคอนโซลหน้านะครับนี่หุ้มหนังมาแล้วนะครับหุ้มหนังเลยหนังแท้ๆเลยนะครับให้ความเป็นพรีเมียมเป็นเอกลักษณ์ ของอ่า Toyota CAMRY สองจุดศูนย์ Extremo นั่นเองนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับมีออปชันอะไรบ้างอยู่ในเครื่องเสียงนะครับมาดูกันนะฮะ นี่นะครับพอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บ แอร์ก็จะขึ้นเป็นดิจิตอลให้เลยนะครับเป็นตัวเลขนะครับสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับแยกอ่าฝั่งนั้นยี่สิบสี่ฝั่งนี้ยี่สิบ สิบเก้าก็ได้นะครับและพิเศษอย่างหนึ่งนะครับลูกค้านี่เลยนะครับ สามารถดูทีวีได้ในรถนะครับสามารถดูทีวีได้ในรถเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ
แล้วที่จังหวัดลพบุรี
ตัวพิเศษเลยนะครับตัว สองจุดศูนย์ Extremo นะครับ
สันติเมธา
เบาะนะครับตัวนี้
จับศาล
เบาะหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะ ตัวนี้ให้ความเป็นพรีเมียมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับรักษาง่ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวไผ่พาไปดูนั่งข้างหลังกันว่ามีความสะดวกสบายแค่ไหนนะครับ ครับฝั่งผู้โดยสารข้างหลังนะครับเรียกว่ากว้างขวางนะครับสะดวกสบายนะครับดูเป็นพรีเมียมเลยนะครับ เดินอ่าเขาเรียกว่าให้ลายไม้ตั้งแต่คอนโซลหน้าถึงด้านข้างเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ลายไม้นะครับมีแอร์นะครับที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับไม่ต้องแย่งแอร์จาก ผู้โดยสารข้างหน้านะครับ เราสามารถเลือกแอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นที่บังแดดนะครับถ้าลูกค้า สามารถ บังแดดไม่ให้แดดโดนผู้โดยสารข้างหลังนะครับ เบาะนะครับ นี่นะครับสามารถ วางมือตรงนี้ได้นะครับก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำตรงนี้ได้นะครับสะดวกสบายไปอีกขั้นนะครับ ระดับรถผู้บริหารนะครับให้ความหรูหราพรีเมียมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็ออปชั่นเด็ดๆกันไป เดี๋ยวพามาดูความจุของ CAMRY สองจุดศูนย์ Extremo กันนะครับว่าจุของได้เยอะขนาดไหน นี่เลยนะครับ ที่เก็บของด้านหลังนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ สามารถจุของได้เยอะเลยนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆสามารถเข้าไปนอนได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงท้ายก็จะมีนะครับ แม่แรงเครื่องมือนะครับ ยางอะไหล่ให้นะครับ ในกรณีฉุกเฉินยางอะไหล่นี้ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ เป็นล้อแม็กให้เลยนะครับ ลูกค้าอืมเป็นล้อแม็กให้เลย ให้เห็นถึงความใส่ใจนะครับ ว่าถึงเราจะเปลี่ยนยางอะไหล่แต่ยางอะไหล่เราก็เป็นแม็กนะครับ ลายเดียวกันกับ ตัวรถเลยนะครับ สามารถเดินทางต่อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันคันนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับ ให้อัตราแรงม้าแรงบิดที่มากนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้ถือว่าให้ความตอบสนองในบอดี้รถขนาดนี้ที่เหมาะสมและพอดีนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Toyota CAMRY Extremo นะครับ สองจุดศูนย์ จี รุ่นพิเศษนะครับ รถใหม่อยู่ล้านกว่านะฮะถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่นะครับ ตัวนี้เราไม่ขายนะครับ เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทหายไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ ลูกค้ารถปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ สนใจโทรหาไผ่ได้เบอร์โทรตามข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงทดลองขับได้นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น โลนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่ารถของท่านจะรถเสียอยู่ที่ไหน สามารถโทรหาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ ให้ หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับก็ขอฝากแฟนเพจ โตโยต้าชัวร์นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube แฟนเพจ โตโยต้าชัวร์ไว้ณที่นี่ด้วย โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวไผ่จะนำเสนอและรีวิวให้ดูอีกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกล่าวครับสวัสดีครับ